อันนี้เป็นตัวหมุนฮีเตอร์ มันก็จะยกเห็นไหมพี่มันก็จะยก สองอันเลย ฮีเตอร์มันก็จะลอย ปึ๊บแล้วทีนี้เรามาถอดสายพานหลัง แล้วดึง สายพานก็จะตกร่อง ตัวล่างก็เหมือนกัน สายพาน ใช่สายพานหมุนไปทางไหนแล้วก็ดึงให้มันตกร่องพี่ มีโซ่จักรยาน อันนี้เหมือนกันอันนี้เราก็ดึง นะพี่ แล้วเปลี่ยนปุ๊บพี่ก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ก็ได้แล้วเปลี่ยนตอนมันเย็นๆนะพี่ หรือว่ายังไม่เปิดฮีเตอร์อะไรเงี้ยมันจะเปลี่ยนง่าย แล้วใส่แล้วก็ใส่เงี้ยใส่ตัวนี้ก่อนตัวนี้มันจะไม่หมุน ใส่ตัวนี้ มีไขควงสั้นก็ แล้วก็กด ปุ๊บ ใช่ มันจะเข้าร่องของมันเองพวกนี้ไม่ต้องไปปรับอะไร ถ้าพวกนี้ถ้าปรับแล้วมันเสียเลยมันเสียเลยเดี๋ยวไม่เข้ารอบของมันเอง แล้วเราเปลี่ยนเสร็จใช่ไหมพี่อย่าลืมเอาฮีเตอร์ลงนะเดี๋ยวมันไม่ซีล เนี่ยหมุน ไม่ฟรีก็คือลงสุดแล้ว
อ๋อลงสุดคือจะฟรี
ใช่ครับ เหมือนกัน ซ้ายขวา เนี่ยก็จะฟรีก็คือมันลงสุดแล้วคือฮีเตอร์มันหนีบไปแล้ว แต่ตอนนี้เราก็ไปใส่ลูกหลังก่อนลูกหลังมันจะ หมุนไม่มีมันจะไม่หมุน ใส่ปุ๊บ ถ้าหมุนทางไหนเราก็จับใส่ทางนั้น เนี่ยพี่เห็นไหมลูกกลิ้งมันหมุนทางนี้ใช่ไหมพี่ก็จับใส่ แค่นี้ครับ